สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mom Channel นะคะ อยู่กับจิ้งหรีดไข่ฟาร์มคุณแม่กันนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาชมนะคะ จิ้งหรีดวัยอายุอ่าสิบวันนะคะ อันนี้จิ้งหรีดเขาก็จะเริ่มโต แบบตัวโตพอประมาณแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เข้า ยี่สิบ วันเราถึงให้ผักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอาหารนะคะ อ่าวันนี้ทางฟาร์มเราก็จะมี อ่าเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือมาคุยกันนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับฟาร์มที่เลี้ยงอยู่นะคะ ก็มีพูดคุยกันบ้างถามกันบ้างนะคะ ในกรณีที่ว่า อาหารจิ้งหรีดบางที่บางจังหวัดเขาคือเป็นอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ละเอียดนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเอามาตำนะคะ บางบางฟาร์มก็ คุยกับเรานะคะ เวลาเราไปขายจิ้งหรีดนะคะ เขาก็จะถามว่า อ่าเอาอาหารตัวนี้มาจะต้อง ตำไหม จะต้องบดไหมนะคะ ทางฟาร์มเราก็คือเราจะให้อย่างนี้เลยนะคะ เราจะไม่บดไม่ตำ ก็คือเราจะใส่เอาไว้อย่างนี้เลย วันสองวันสามวันนะคะ ตัวเล็กๆ ก็คือเขาจะกินหมดนะคะ แล้วเราก็ค่อยอ่าเทขี้จิ้งหรีดทิ้งนะคะ หลังจากนั้นก็คือเราก็จะเปลี่ยนถ่ายถาดอาหารเรื่อยๆนะคะ อ่า ของเราอ่ะเขาจะกินจนเหลือแต่เม็ดข้าวโพดเหลืองๆนะคะ ตามภาพที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ ทางฟาร์มเราจะให้เป็นโปรตีน ยี่สิบ นะคะ เป็นหลัก หลังจากที่เขาเลือกเพศแล้วเราถึงจะเสริมผักนะคะ เพราะว่าบางฟาร์มเขา เหมือนขายส่งเป็นหลัก เขาจะดันอาหารตั้งแต่เล็กเลย แล้วเขาก็จะถามเราว่า อ่าเราจะให้ผักช่วงไหน ให้ผักช่วงเลือกเพศไปแล้ว ต้นทุนอาหารไม่สูงหรอ ถามว่าสูงไหม สูงค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเรา เน้นขายปลีกเองนะคะ เราต้องเน้นลูกค้าเป็นหลัก ของทางฟาร์มเราก็คือ จะโตเต็มวัยเลยจับประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเมียเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทุกตัวจะต้องมีไข่แน่นๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อปีกเนี่ย เขาจะเน้นคุณภาพนะคะ เวลาซื้อลูกค้าก็จะถาม ว่ามาจากฟาร์มนี้ไหม มาจากฟาร์มนี้ไหม ก็คือเขาจะไม่ซื้อฟาร์มที่ ไม่ได้เน้นไข่เหมือนเรานะคะ ของเราจะเน้นไข่แต่เราไม่เน้นขายส่งค่ะ เราจะขายปลีกเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะแจกแจงเรื่องอาหารประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ การเลี้ยงก็เหมือนทุกที่ค่ะ เหมือนทุกฟาร์ม ไม่ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน ความสะอาดเป็นหลัก แล้วก็ถาดน้ำถาดอาหารนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆเรื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อด้วยทำยังไงถึงลดต้นทุนได้บ้าง เดี๋ยวเรามาตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ